สวัสดีเพื่อนเทรดทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราจะมารีวิวนะเพื่อนแอปพลิเคชัน การเทรด การลงทุน การซื้อขายคริปโตเคอเรนซี bitcoin สัญชาติไทยนะครับที่คนไทยใช้งานกันมากที่สุดนะครับนั่นก็คือ Bitkub นั่นเอง ซึ่งมีเพื่อนๆสอบถามมันเข้ามาว่าเฮ้ยสมมติถ้าเกิดผมเป็นมือใหม่ พี่ผมจะใช้งานแอปของ Bitkub เนี่ยใช้ยังไงนะครับผมก็เลยมารีวิวให้เพื่อนๆแต่เริ่มต้นเลยนะครับตั้งแต่ overall แล้วก็ในฝั่งของฟังก์ชันต่างๆ step by step ไปนะครับก็เดี๋ยวจะมาพูดคุยกันรายละเอียดมีอะไรกันบ้างเดี๋ยวรีบไปดูคลิปครับ เราเข้ามาตัวหน้าแอปพลิเคชันของ Bitkub แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้เขาก็มีการอัปเดตฟีเจอร์ต่างๆนะครับเรื่อยๆนะมีมีเวอร์ชันอัปเดตเรื่อยๆ ซึ่งอันนี้จะเป็นเวอร์ชันล่าสุดนะเพื่อนแล้วถ้าเกิดใครที่ยังทำการ register ไม่เป็นหรือว่ายังไม่มี Account ก็สามารถไปดูคลิปก่อนหน้าของผมได้ครับที่ผมทำไว้นะครับ ก็ทำไว้ค่อนข้างนานแล้วฟีเจอร์ในการ register ก็จะเหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป ก็จะมีการยืนยันตัวตน เค วาย ซี อะไรต่างๆ ก็ว่าไป คราวนี้พอเวลาเราได้เข้ามาละเราล็อกอินเข้ามาในตัวแอปนะซึ่งเพื่อนสามารถโหลดแอปจาก Apple Store Play Store ต่างๆนะครับทั้งตัว Android และ iOS ได้เลยตามปกตินะครับพอโหลดเสร็จปุ๊บกรอกอีเมล password เข้ามา มันก็จะล็อกอินเข้ามาที่หน้านี้นะครับเป็นหน้าตัวแอปหน้าแรกนะครับ overall ภาพรวม ซึ่งในฝั่งภาพรวมด้านบนขวาเลยเพื่อเราสังเกตมันจะมี reward ซึ่งเราสามารถไปเก็บตัวเขาเรียกว่าเป็นเป็น coin แล้วกันต่างจากกิจกรรมต่างๆของเขาได้คะแนนของผมก็จะมีอยู่เนี่ยนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบนะครับเช็คอินรับวันนี้ก็คือเราสามารถเข้ามาเช็คอินในการรับคะแนนได้ทุกๆวันนะเพื่อนอันนี้อ่ะเป็นฟีเจอร์ใหม่เนี่ยนะมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับชดเชยหนึ่งคะแนนเนี่ยกดตกลงไปเนี่ยนะครับเรื่อยๆก็จะมีคะแนน up ขึ้นมานะครับแล้วก็มีฟังก์ชันในฝั่งของการแลกด้วยแลกรางวัลต่างๆ ก็จะมีพวก เอ็น เอฟ ที ไม่ว่าจะเป็นค้อน Bitkub นะครับ Common Egg นะครับ Silver Egg Golden Egg อะไรต่างๆ บัตร Starbucks ต่างๆ ก็สามารถมาดูรายละเอียดในการแลกคะแนนได้นะครับแล้วก็โปรโมชั่นรหัสโปรโมชั่นต่างๆ ก็ตรงนี้ก็จะมีถ้าเกิดใครมีรหัสในการแลกคะแนนก็มากรอกโค้ดได้นะตรงนี้นะครับ คราวนี้เรา back กลับมาถึงภาพรวมนิดนึง ถ้าเกิดสมมุติเราจะเข้ามาใช้งานในเรื่องการเทรด หลายๆคนก็เข้ามาในฝั่ง Bitkub เพื่อเทรด เพื่อซื้อขายเพื่อลงทุนในฝั่ง Cryptocurrency แล้วก็ Bitcoin เนาะ ซึ่งอันแรกเนี่ยฟังก์ชันที่เราต้องรู้เลยคือการฝากเงินเข้ามานะครับ ก็กดเข้าไป อันนี้ผมทำการผูก Account ต่างๆไว้เรียบร้อยแล้วทำการยืนยันตัวตนไว้เรียบร้อยแล้ว ก็ติ๊กต่างๆ ติ๊กได้เลยด้านล่างแล้วก็กรอกจำนวนเข้าไปนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชัน สอง อันให้เราเลือกก็คือโอนเงินผ่านตัว คิว อาร์ Code แล้วก็ transfer นะครับไปที่ Bank Account ของเขาอะไรเงี้ยก็ก็ลองเลือกฟังก์ชันในการใช้งานกันดู ก็จะมี คิว อาร์ Code generate ขึ้นมาแล้วเราก็เอาไปสแกนในแอปธนาคารได้เลยนะครับ ถัดมาคือในฝั่งการถอนอันนี้ถ้าเกิดเราทำการผูกไว้ละกับตัวบัญชีธนาคารของเรา มันก็จะมีให้เราเลือกนะครับหลายๆธนาคาร ซึ่งเราสามารถเพิ่มได้เรื่อยๆนะเพื่อนอ่ะตรงนี้ก็รู้สึกว่ามันจะ simple นะครับ simple ก็อาจจะไม่ได้เจาะรายละเอียดลึกเท่าไหร่นะ คราวนี้ในฝั่งของภาพรวมด้านล่างก่อนละกัน เดี๋ยวผมไล่ลงมาภาพด้านล่างก่อน ด้านบนก็จะมีซื้อขายชวนเพื่อน Bitkub Connect ข่าว ใช้ครับในการที่จะเอาเอาไปลดค่าธรรมเนียมในการเทรดนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันในการ support ช่วยเหลือนะครับ ขยับมาด้านล่างก่อน เดี๋ยวจะไปเจาะด้านบนกันนะครับ เดี๋ยวไปเจาะด้านบนกันต่อนะครับตอนนี้ก็จะมีการอัปเดตฟีเจอร์นะครับ ตัว price ราคาของ Bitkub นะครับของตัว Bitcoin ของตัว Ethereum นะครับ ของตัวที่มันแบบเขาเรียกว่าโดดเด่นนะตอนนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งตอนนี้ฟีเจอร์มันขึ้นมาก็มี บี ที ซี อี ที เอช แล้วก็ B บี ซี เอช นะครับ Bitcoin Cash นะที่หลายคนโฟกัสกัน ด้านล่างเนี่ยก็จะมีตัวเอ่อ Popular ก็เป็นตัวที่แบบมีvolume การเทรดเยอะ แล้วก็มีคนสนใจเยอะก็จะมี ยู เอส ดี ที นะครับ มีในฝั่ง Bitcoin มีในฝั่งของ Doge Ethereum อะไรตรงนี้ก็จะไล่ลงไป รวมถึง Top Gainer นะครับ Top Gainer ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่แบบขึ้นเยอะเลยวันนี้ คือ volume อาจจะไม่ได้เยอะแต่แบบดีดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ซึ่งเมื่อสังเกตเนี่ยก็จะเป็นหลักเปอร์เซ็นต์ด้านขวาเนี่ยที่ที่แบบขึ้นมาค่อนข้างเยอะ สิบ up ก็จะไล่ลงไปไหมสิบหก สิบ สิบ ห้า ห้า ไล่ลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีเอ่อ เอ อาร์ เค เอ็ม วันนี้นะที่ขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ซี เอส แซด อะไรเงี้ย แล้วก็ Top Loser คือตัวที่ปรับลงมาค่อนข้างเยอะ ก็จะมี Velo อี เอ็น เอ ไล่ลงไปนะครับ ไล่ลงไป คราวนี้ด้านล่างฟีเจอร์ด้านล่างก็จะมี Market ซึ่งเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ย เราก็จะสามารถ search เหรียญได้นะด้านบน แล้วก็ดาวด้านซ้ายเนี่ย เราจะสามารถติ๊กเพื่อเป็น favorite ได้ เห็นไหมถ้าเราติ๊กดาวไว้เนี่ย สมมติเราติ๊กดาวครับไปด้วย ติ๊กดาวเอ่อ Real X ไปด้วย ติ๊กดาว บี เอ็น บี ไปด้วย ติ๊กดาว เอ ดี เอ ไปด้วย พอเรากดดาวด้านขวาบนเนี่ย ปึ้ง มันก็จะขึ้นเฉพาะตัวที่เราทำการติ๊กดาวไว้ นะครับ อันนี้คือฟีเจอร์ที่เขาทำมาให้เรา แล้วก็ด้านขวาเนี่ยการยืนยันเปลี่ยนสีธีมคือเราสามารถเปลี่ยนสีธีมได้เป็นสีขาวก็ได้ บางคนชอบแบบสบายตาโล่งๆเลยก็สามารถเปลี่ยนได้ ซึ่งผมชอบสีดำนะ ผมชอบแบบสีแบบคล้ำๆหน่อยนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนที่รูปพระจันทร์ด้านขวาบนได้นะครับ ขยับมาด้านล่างในฝั่งการเทรดแล้วเดี๋ยวจะมาเจาะลึกคลิปพิเศษเลยในเรื่องการดูกราฟ ดูชาร์ตนะครับ แล้วก็ดูพวก bid offer นะครับ ดูเรื่องประวัติในการซื้อขายของเหรียญเหรียญนั้นอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ออเดอร์ที่เรามีอะไรประมาณเนี้ย ด้านขวาก็จะเป็นลักษณะคำสั่ง เดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันในคลิปดึงนะฮะ ขยับมาอีกอันนึงคือในฝั่ง wallet ตอนนี้ผมก็มีเงินอยู่ในพอร์ตนี้นะ อยู่ประมาณ หกพัน เนี่ย มันก็จะโชว์ขึ้นมามูลค่ารวมทั้งหมด หกพัน กว่านะครับ แล้วก็เรามีการถืออะไรอยู่บ้าง อันนี้ผมถือมานานมากแล้ว ก็คือมีมาติดกระเป๋าอยู่ก็คือในฝั่งของ บี ซี ในฝั่งของ KUB ในฝั่งของ ซิก เนี่ย ตรงนี้ที่มีอยู่ เราก็จะสามารถกดเพื่อแบบซ่อนเหรียญนะครับ อ่า โชว์เหรียญได้ เฉพาะเหรียญที่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอยู่ณตอนนี้ได้ เพื่อให้มันแบบจะไม่ต้องเลื่อนแบบให้เลื่อนลงไปดูแบบรกๆอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับ ขยับมาทางฝั่งขวานะครับ setting เนี่ย อันนี้ก็จะมีรายละเอียดบัญชีของเรา ไม่ว่าจะเป็นอีเมล การยืนยันตัวตนที่เรายืนยันไปแล้วหรือเปล่า ก็จะมีการเตือนเราอยู่ว่าเฮ้ยเราต้องส่งเอกสารเพิ่มเติมไหมอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็เพิ่มวงเงิน อันนี้เราก็สามารถเพิ่มวงเงินได้เช่นกันในการฝากถอนต่างๆ แล้วก็การเซตระบบความปลอดภัยถัดมาคือพวก Passkey ทู เอฟ เอ ต่างๆ เอส เอ็ม เอส โอ ที พี พวกนี้ผมเซตหมดละ แล้วก็ฟังก์ชันการแนะนำเพื่อนนะครับ ก็สามารถกดไปลองใช้งานกันได้ ประวัติการเข้าสู่ระบบก็สามารถมาดูได้ การจัดการอุปกรณ์ ถ้าเกิดเราแบบเข้าหลายๆอุปกรณ์แล้วก็มาเพิ่ม device ในนี้ได้ การจัดการบัญชีนะครับ เปลี่ยนรหัส อายัดบัญชี ลบบัญชีผู้ใช้งาน รายงานปัญหาต่างๆ ก็สามารถเข้ามาใช้ในฟังก์ชันนี้ได้เช่นกันนะครับ บัญชีธนาคารนี่อันนี้ก็จะเป็นบัญชีที่เราผูกไว้ สามารถผูกเพิ่มได้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาสามารถสวิปไปใช้ภาษาอังกฤษก็ได้ หรือว่าภาษาไทยก็ได้แต่ส่วนใหญ่คนจะชอบใช้ภาษาไทยกันมากกว่า เข้าถึงง่ายกว่านะครับ เปลี่ยนธีมเมื่อกี้พูดคุยไปละในเรื่องการเปลี่ยนโหมดสีนะครับ แล้วก็โหมดประหยัดพลังงานอ่ะเราเปิดเปิด on ได้ผมเปิด on ไว้แล้วนะครับ แล้วก็ Line Connect ติดต่อนะครับเอ่อรายการ address ก็คือการซื้อขายแล้วกันนะครับ address ที่เราแบบใส่ผูกไว้เพื่อให้มันแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้งานง่ายในการกดหรือว่าดึงมาใช้นะครับขยับมาในฝั่งของศูนย์ดูแลลูกค้าก็จะมี เอฟ เอ คิว คำถามที่แบบพบบ่อย เราสามารถกดเข้าไปดูได้นะครับ ก็จะเด้งเข้ามาที่ตัวหน้าเว็บนะของของ Bitkub นะครับ ก็จะมีคำถามให้เราเลือกเป็นหลายๆ category เลย บางคนอะไรหายนู่นนี่นั่นก็เข้ามาใช้ในนี้ได้นะครับ แล้วก็มาดูได้ สารบัญเหรียญ อันนี้ก็กดเข้าไปก็จะมีรายละเอียดของเหรียญแต่ละเหรียญว่าเฮ้ยเหรียญแต่ละเหรียญมีการสร้างมาจากใครนะครับตัว demand เยอะขนาดไหน supply เยอะขนาดไหนนะครับ detail ต่างๆ อยู่ในเครือข่ายไหนอะไรเงี้ยก็สามารถมาหาความรู้เพิ่มเติมได้ในตัวฟังก์ชันตรงนี้นะครับ แล้วก็ค่าธรรมเนียมก็จะมีการกดแล้วก็จะลิงก์ไปที่ตัวหน้าเว็บไซต์ก็จะบอกว่าตอนนี้ทางฝั่ง Bitkub มีค่าธรรมเนียมอยู่ที่ rate เท่าไหร่ แล้วก็มีตัวโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ ติดต่อเจ้าหน้าที่คือพวกฟังก์ชันต่างๆที่มีปัญหาเนี่ยเราก็สามารถคลิกตรงนี้ได้ เขาก็จะมีให้เราเลือกเลย ในแต่ละหัวข้อตรงนี้มันมันค่อนข้างสะดวกนะ ไม่ว่าจะเป็น coin withdrawal นะครับ ที เอช บี withdrawal ที เอช บี deposit นะครับ coin deposit นะครับ freeze account คือปัญหาที่แบบเราใช้ account ไม่ได้โดนล็อกอะไรเงี้ย passkey authentication code ต่างๆเนี่ย trading ปัญหาในเรื่องการเทรด ปัญหาในเรื่องการ follow up เค วาย ซี อะไรต่างๆนะก็สามารถเข้ามาใช้งานในฝั่งของการติดต่อเจ้าหน้าที่ได้นะครับ ถัดมาอันนี้จะเป็นเนื้อหาอื่นละ การช่วยเหลือข้อความยินยอมข้อมูลส่วนบุคคลเนี่ยผมลองกดดูเนาะ ก็จะเป็นเรื่องการยืนยันอะไรต่างๆ ว่าเฮ้ยเรายอมรับในเรื่องไหนบ้างอะไรเงี้ย จะให้เขาส่งอะไรไม่ส่งอะไรก็ก็สามารถมาดูได้ แล้วก็เวอร์ชันอัปเดตด้านล่างนะครับ อันนี้อธิบายภาพรวมให้เพื่อนเห็นภาพก่อน อ่ะเรากลับมาที่ฟีเจอร์หน้าแรกกันนะครับ ภาพรวมในฝั่งของหน้าแรกมันก็จะเป็นคีย์ลัดที่เราสามารถเข้าได้เร็วๆนั้นเพื่อน ที่เมื่อกี้ผมพูดกันไปแล้วก็คือในฝั่งของตัวการฝากการถอนนะครับ เดี๋ยวถัดมาคือการซื้อขายพอเรากดเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะ pop up ทางฝั่งของ Bitcoin มาก่อน ว่าเราสามารถซื้อขาย Bitcoin ในราคาเฉลี่ยได้แถวประมาณสองล้านห้ากว่าๆแล้วก็สามารถขายได้เช่นกัน ก็คือจะไปเทียบกับ bid offer ของตลาดที่มันมีอยู่นะครับ ซึ่งเราสามารถกดตรงนี้ได้เลย ก็สามารถกดเป็นแบบ หนึ่งร้อย ห้าร้อย หนึ่งพัน สองพัน ได้เลย หรือว่ากรอกไปเลยเป็นตัวเลขสมมติเราจะซื้อ หนึ่งล้าน เนี่ยเราก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับในนี้ ซึ่งการขายก็เช่นกัน ถ้าเกิดเรามี Bitcoin อยู่แล้วเราก็สามารถกดที่ปริมาณ Bitcoin ได้เลย เห็นไหมมันก็จะมีการประเมินราคานะครับที่เป็น real time ณตอนนั้นนะ ตอนนี้ผมขายผมก็จะได้ ห้าพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสามสาม อะไรเงี้ย ถ้าเกิดราคามันขยับมันก็จะมีการประเมิน เนี่ยเห็นไหมตัวเลขมันก็จะขยับอยู่เรื่อยๆนะครับให้เราเห็นนะฮะ คราวนี้ถัดมาในฝั่งการชวนเพื่อนเราก็กดได้เลย สมมติเราอยากชวนเพื่อนเราก็กดแล้วก็ไปเอาลิงก์ไปให้เพื่อนได้นะครับ แล้วถัดมานะครับในฝั่งของ Bitcoin Connect นั้นเพื่อน พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถเพิ่มเพื่อน Bitcoin Connect ได้คือเหมือนแบบรับรู้ข่าวสารต่างๆ ตรวจสอบบัญชีผ่าน ไลน์ ได้ สมมติเรากดปุ่ม นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเนี่ยให้ผม add เนี่ยผมก็กด add เข้าไป พอ add เสร็จปุ๊บเนี่ยเราสามารถแชทกับเขาได้เลยเนี่ยแชทกับเขาได้เลย แล้วก็มีฟังก์ชันต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น เรื่องโปรโมชั่น เรื่องบทความเรากดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีบทความเพิ่มขึ้นมานะเราสามารถเข้าไปดูได้เห็นไหม ค่อนข้างสะดวกนะสำหรับคนที่ชอบในการใช้ ไลน์ ติดต่อเจ้าหน้าที่แล้วกดปุ้งเนี่ยมันก็จะเข้ามาเลยในฝั่งของตัว Bitkub Official ด้วยก็ add เข้าไปอีกเนี่ยก็จะ add เข้าไปคุยได้ค่อนข้างรวดเร็ว มันจะเป็นเหมือนตัวกลางแล้วกันเป็นเป็นฟีเจอร์กลางที่เราสามารถเข้าถึงนะครับทางฝั่งของ Bitkub ได้ง่ายมากขึ้นนะก็ลองมาใช้งานกันดูนะครับ ถัดมาในฝั่งของข่าวสารก็จะมีข่าวให้เราอ่านนะเพื่อนซึ่งตัวการอัปเดตของเขาก็อัปเดตค่อนข้างถี่เหมือนกันนะสามารถเข้ามาดูได้ทั้งความรู้แล้วก็ข่าวสารอื่นๆนะครับและฟังก์ชันถัดมานะครับก็คือการใช้ KUB นั่นเอง ซึ่งเพื่อนสามารถนำ Bitkub Coin มาใช้ลดค่าธรรมเนียมในการเทรดกันได้นะครับแล้วก็ถัดไปคือทางฟังก์ชันของการช่วยเหลือนะครับก็สามารถกดเข้าไปแล้วมันก็จะเข้าไปที่หน้าที่เมื่อกี้ผมพูดคุยกันไปในฝั่งของการ setting นั่นเอง ในฟังก์ชันหรือว่าปัญหาต่างๆ ที่เราสามารถเลือกเพื่อเข้าไปในตัวการพูดคุยได้โดยตรงเลยนะครับก็สามารถเข้ามาลองใช้งานกันได้ ตอนนี้ใช้งานได้สะดวกมากๆแล้วในฝั่งของตัวแอปพลิเคชันของ Bitkub สรุปเนื้อหาในคลิปนี้นะครับเราก็มารีวิวแอปพลิเคชันของ Bitkub เวอร์ชันล่าสุดกันเนาะว่ามีฟีเจอร์การทำงานภาพรวมต่างๆ overall ยังไงบ้างนะครับซึ่งเดี๋ยวใน อี พี ถัดไปเนี่ยเราจะมาเจาะลึกในฝั่งของการเทรดการซื้อขายกันเพราะเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยวัตถุประสงค์หลักก็คืออยากจะเข้ามาซื้อขายอยากจะเข้ามาเทรดอยากจะเข้ามาลงทุนกันอยู่ละซึ่งเราจะไปเจาะลึกในฝั่งของคำสั่งในการใช้งานต่างๆ รวมถึงฟีเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นการดูกราฟ การดู history การเทรดต่างๆ การฝากการถอนอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะมาเจาะลึกกันใน อี พี ถัดไปนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะเข้าไปดูความรู้อื่นๆเพิ่มเติม สามารถดูคลิปต่อท้ายจากคลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมทำเป็นซีรีส์ไว้ให้ด้วย และใครที่ชอบคอนเทนต์ของเราฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับทางช่อง YouTube ลองทุนด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเนื้อหาในฝั่ง Cryptocurrency และก็ฝั่งของ Traditional Market วันนี้ผมก๊อฟขอตัวลาเพื่อนไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ